นายมงคลเชื่อว่าการทำบุญจะนำความมั่งคั่งมาให้ เขาจึงมุ่งมั่นทำบุญทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะถวายสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลา หรือบริจาคเงินทำบุญนับร้อยวัด แต่ไม่ว่าเขาจะทำบุญไปมากเท่าไหร่ ชีวิตของเขาก็ยังคงยากลำบากเช่นเดิม ด้วยความสับสนและท้อแท้ นายมงคลจึงเข้าไปปรึกษาพระอาจารย์ผู้ทรงภูมิ ผมทำบุญมาก็มาก ทำไมชีวิตผมยังไม่ดีขึ้นเลยครับ นายมงคลเอ่ยถามด้วยความสิ้นหวัง พระอาจารย์ยิ้มอย่างเมตตา แล้วกล่าวว่า ความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้มาจากบุญภายนอกอย่างเดียวหรอกนะ แต่มาจากอริยทรัพย์ หรือทรัพย์อันประเสริฐภายในต่างหาก ที่จะนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืน อริยทรัพย์ข้อแรกคือ อุ หมายถึง ขยันหา เลี้ยงชีพด้วยความเพียรพยายาม อา คือหมั่นเก็บรักษาทรัพย์ที่หามาได้ ไม่ให้หมดเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์ กะ คือการคบคนดี เป็นกัลยาณมิตร ที่จะนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และ สะ คือการใช้ชีวิตอย่างสมถะพอเพียง ไม่ฟุ่มเฟือยเกินตัว มีความสุขกับสิ่งที่มี นี่แหละ คือหัวใจเศรษฐีที่จะนำความมั่งคั่งและความสุขที่ยั่งยืนมาให้ นายมงคลทบทวนคำสอนของพระอาจารย์ เขารู้สึกเหมือนได้ตื่นจากความหลงผิด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาก็เริ่มนำหลัก อุ อา กะ สะ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เขาขยันทำงาน เก็บออมอย่างสม่ำเสมอ และใช้จ่ายอย่างมีวินัย ไม่ฟุ่มเฟือย เลือกคบมิตรที่ดีที่ส่งเสริมให้เขาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เวลาผ่านไปไม่นาน ชีวิตของนายมงคลก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขามีฐานะที่ดีขึ้น มีความสุขสงบ และมีทรัพย์สินเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความภาคภูมิใจ การทำบุญภายนอกยังคงสำคัญ แต่เขาเข้าใจแล้วว่า อริยทรัพย์ภายในต่างหาก คือรากฐานที่แท้จริงของความมั่งคั่ง และความสุขที่ยั่งยืนในชีวิตของทุกคน